ใช่ค่ะแอน มาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็น mentor ในซีซั่นนี้ แล้วก็หลายคนก็อ่านคอมเมนต์บ้างแหละ ว่าทำได้หรือเปล่า แต่ว่าแอนเชื่อว่าทำได้แน่นอนค่ะ แอนก็มี skill เหมือนพี่ๆใน mentor อีกสองคนที่อาจจะช็อกคนอื่นก็ได้ แล้วก็มั่นใจว่า decision ของพี่เต้จะเป็น decision ที่ทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์มาก ๆ ใน comeback ของซีซั่นนี้ค่ะ
ความแค้น
แอนไม่ได้แค้นค่ะแอนไม่ได้แค้นแอนไม่ได้เอาอารมณ์จากตอนที่แอนโดนคัดออก บอกไว้แล้วนะคะว่าแอนโทเนียรู้ค่ะว่าแอนโทเนียไม่ได้ชนะซีซั่นแรก แต่ว่าแอนโทเนียอาจจะเป็นผู้ชนะของซีซั่น6ก็ได้ ฝากเชียร์ฝากส่งกำลังใจแล้วก็ positive comment ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไร ที่ไม่ชอบก็เก็บไว้ให้ตัวเองก่อนค่ะ
เราโดนมาเยอะเหรอแอน
อ๋อแอนโทเนียเดินตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วค่ะ
คู่กับสิ่งนี้อยู่แล้วเนาะ
เขาก็จะเรียกแอนโทเนีย meme queen ตลอดเวลาค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ แต่ว่าก็ถ้ามีอะไรไม่ดีก็เก็บไว้ก่อน